โรคหลอดเลือดขอดนะครับเป็นโรคที่พบได้บ่อยในกลุ่มประชากรของเรานะครับหลายๆคนลองถกขากางเกงขึ้นมาก็จะเห็นว่าตัวเองมีหลอดเลือดขอดที่ขาอยู่นะครับก็หลายๆคนจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่มีอาการอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยระยะของโรคก็มีได้หลากหลายนะครับส่วนข้อมูลตรงนี้จะเป็นยังไงเนี่ยมาติดตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับผมหมอเบสนายแพทย์ชินภัทร วุฒิวณิชเป็นศัลยแพทย์เฉพาะทางหลอดเลือดครับ โรคหลอดเลือดขอดเนี่ยซึ่งเราก็จะพบกันบ่อยที่บริเวณขานะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่อาการแสดงอย่างหนึ่งของกลุ่มโรคใหญ่ๆที่เรียกว่า chronic venous disease หรือกลุ่มโรคหลอดเลือดดำบกพร่องเรื้อรังนะครับซึ่งโรคนี้ภาวะหลอดเลือดขอดเนี่ยก็เป็นอาการหนึ่งในกลุ่มโรคนี้ซึ่งสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับก็เกิดจากที่ว่ามีการขยายตัวของตัวหลอดเลือดดำโป่งพองให้เห็นเด่นชัดจากภายนอกโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นจากการเสื่อมสภาพของตัวลิ้นหลอดเลือดดำเนื่องจากอายุที่มากขึ้นและก็การเสื่อมนี้ก็เป็นตามวัยนะครับร่วมกับการทำงานด้วยในการทำงานที่ยืนนานๆทำให้ตัวลิ้นหลอดเลือดพวกนี้ทำงานเสื่อมเสียไปแล้วก็ทำให้มีการไหลย้อนของตัวหลอดเลือดทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเห็นเป็นลักษณะของหลอดเลือดดำที่โป่งขยายปูดนูนชัดเห็นจากภายนอกครับสำหรับกลุ่มโรคหลอดเลือดขอดเนี่ยครับก็จะเจอในกลุ่มคนที่ต้องทำงานยืนนานๆหรือนั่งห้อยขานานๆนะครับที่พบจริงเลยนะครับก็อย่างเช่นครูทหารตำรวจที่ต้องยืนอยู่เวรนานๆรวมถึงอาชีพของผมเองนะครับหมอพยาบาลที่ต้องยืนนานๆห้อยขานานๆอย่างเงี้ยก็เจอกลุ่มโรคนี้ได้มากเช่นกัน โรคหลอดเลือดขอดนะครับตามที่ได้กล่าวไปในความจริงแล้วเนี่ยโรคนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของกลุ่มโรคใหญ่ซึ่งระยะของโรคตรงนี้จะมีได้หลากหลายเลยแต่แบ่งง่ายๆจะมีทั้งหมดหกระยะนะครับตั้งแต่หนึ่งถึงหกเลยระยะแรกก็อาจจะมีแค่หลอดเลือดที่เห็นเป็นคล้ายๆเป็นร่างแหหรือว่าเป็นใยแมงมุมที่บริเวณขาที่เราเรียกว่า spider vein หรือ telangiectasia นะครับถ้าเป็นมากขึ้นเนี่ยก็จะเป็นหลอดเลือดขอดที่เรารู้จักกันนี่แหละครับภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าเป็น varicose vein ก็คือจะสังเกตจะเห็นเป็นลักษณะปูดนูนนิ่มๆเห็นจากภายนอกได้เลยนะครับระยะที่สามเนี่ยคนไข้อาจจะมีอาการบวมขาร่วมด้วยถ้าเป็นระยะที่สี่คือเป็นมากขึ้นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าบริเวณผิวหนังเนี่ยจะมีลักษณะสีที่คล้ำขึ้นหรือในบางคนจะมีลักษณะหนังแข็งร่วมด้วยถ้าเป็นมากขึ้นอีกในระยะที่ห้าหรือระยะที่หกเนี่ยก็จะเป็นระยะที่เริ่มมีแผลเกิดขึ้นซึ่งจะเรียกว่าเป็นแผลหลอดเลือดดำนะครับพวกนี้ทิ้งไว้นานๆความดันหลอดเลือดดำในขาสูงมากๆอาจจะแตกออกเป็นแผลที่มีลักษณะที่เป็นมีน้ำเหลืองซึมแฉะปริมาณมากๆได้ซึ่งไม่ว่าเป็นระยะใดๆก็ตามนะครับการรักษาที่เหมาะสมเนี่ยก็แนะนำให้มาพบแพทย์เพื่อตรวจประเมินครับ ถ้าเกิดว่าทิ้งไว้เนิ่นนานมีอาการในระยะแรกๆแล้วไม่ได้มารับการรักษาอย่างถูกต้องนะครับในบางรายเนี่ยอาการอาจจะเพิ่มขึ้นได้ในระยะแรกๆที่เป็นอย่างเช่นคนไข้ที่มาด้วยหลอดเลือดขอดนานๆก็ถ้าทิ้งไว้นานๆไม่ได้รักษาบางคนก็จะมีอาการขาบวมเพิ่มขึ้นหรือมีลักษณะผิวหนังสีคล้ำดำเพิ่มขึ้นหรือแตกออกเป็นแผลได้ในท้ายที่สุดซึ่งถ้าเกิดว่าเรา มีอาการในระยะแรกๆรักษาตั้งแต่ระยะแรกๆก็ทำให้ลดโอกาสที่จะเกิดแผลได้ในท้ายที่สุดนะครับในกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นหลอดเลือดขอดนะครับจะมีภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้จากตัวหลอดเลือดขอดเองเนี่ยที่แนะนำว่าควรจะมาพบแพทย์ก็มีทั้งหมดสองแบบนะครับอันแรกก็คือเป็นหลอดเลือดขอดและมีการแข็งตัวหรือมีลิ่มเลือดที่เกิดขึ้นภายในอ่ากลุ่มนี้คนไข้จะมีอาการอักเสบบวมแดงในตำแหน่งที่เคยเป็นหลอดเลือดขอดอยู่เดิมเคยเป็นหลอดเลือดขอดนิ่มๆอยู่เดิมวันดีคืนดีเกิดแข็งเต่งตึงขึ้นมาอักเสบบวมแดงหรือร่วมกับมีไข้ร่วมด้วยกลุ่มนี้ครับก็แนะนำว่าควรจะมาตรวจประเมินกับทางแพทย์นะครับอีกอันนึงที่เจอได้เหมือนกันนะครับก็คือเลือดออกในผู้ป่วยหลายๆรายที่มีหลอดเลือดขอดปริมาณมากหรือว่าขนาดใหญ่เนี่ยบางครั้งมีการกระทบกระแทกเล็กๆน้อยๆเกิดการปริแตกของผิวหนังและมีการซึมหรือว่าเลือดออกมาซึ่งพวกนี้มักจะหยุดยากนะครับอาจจะเลือดออกปริมาณมากๆได้ซึ่งถ้ามีอาการอย่างนั้นก็แนะนำว่าให้มารับการตรวจกับแพทย์เพื่อพิจารณาการผ่าตัดรักษาอย่างเหมาะสมต่อไปครับสำหรับการตรวจวินิจฉัยโรคหลอดเลือดขอดนะครับก็สามารถดูได้จากภายนอกเลยครับมาพบแพทย์แพทย์ก็จะประเมินดูบริเวณขาทั้งหมดของตัวคนไข้นะครับว่ามีหลอดเลือดขอดที่มันปูดนูนเห็นชัดอยู่บริเวณตรงไหนได้บ้างอ่าหลังจากที่เราดูแล้วว่าเป็นหลอดเลือดขอดจริงนะครับก็ต้องมีการไปประเมินหาสาเหตุเพิ่มเติมต่อนะครับว่ามีหลอดเลือดตรงไหนที่มีลิ้นหลอดเลือดที่เสียหายไปและก่อให้เกิดการไหลย้อนของตัวหลอดเลือดซึ่งนำมาให้เกิดหลอดเลือดขอดซึ่งในจุดนี้การประเมินหลอดเลือดของขาและหาจุดไหลย้อนเนี่ยต้องทำโดยการอัลตราซาวด์หลอดเลือดดำที่ขาครับ โรคหลอดเลือดขอดในการรักษาเนี่ยมีหลายวิธีนะครับซึ่งเรามักจะแนะนำให้ทำหลายๆวิธีร่วมกันไปเลยในเบื้องต้นนะครับก็คือการใส่ถุงน่องทางการแพทย์อันนี้เขาเป็นถุงน่องเฉพาะทางที่เขาดีไซน์แรงดันมาให้สูงมากพอที่จะช่วยบีบไล่เลือดจากบริเวณปลายเท้าเนี่ยกลับคืนสู่หัวใจป้องกันไม่ให้เลือดเนี่ยไปไหลกองกันอยู่บริเวณที่ปลายเท้าหรือบริเวณขานะครับวิธีที่สองเนี่ยก็คือการใช้ยาครับก็จะมียาที่ช่วยให้หลอดเลือดดำเนี่ยมีการบีบตัวดีขึ้นแล้วก็บีบไล่เลือดไม่ให้กองกันอยู่ที่บริเวณขานะครับอันที่สามเนี่ยก็คือการผ่าตัดซึ่งการผ่าตัดเนี่ยก็จะแนะนำในผู้ป่วยที่อาจจะรักษาด้วยการใส่ถุงน่องการกินยาแล้วอาการยังไม่ดีหรือว่ายังไม่ได้รับผลการรักษาที่พอใจนะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องมาจบลงเอยที่การผ่าตัดครับการผ่าตัดโรคหลอดเลือดขอดเนี่ยนะครับก็จะแบ่งง่ายๆเป็นสองวิธีก่อนนะครับวิธีแรกก็คือการผ่าตัดแบบเปิดอันนี้ก็จะเป็นการผ่าตัดเพื่อดึงตัวหลอดเลือดที่มีการไหลย้อนออกส่วนวิธีที่สองก็คือการผ่าตัดโดยการสวนหลอดเลือดซึ่งการสวนหลอดเลือดเพื่อรักษาหลอดเลือดดำไหลย้อนเนี่ยนะครับจะมีวิธีการทำหลักๆอีกสองวิธีย่อยนะครับก็คือการเผาทำลายตัวหลอดเลือดดำไหลย้อนด้วยความร้อนกับอันที่สองก็คือการอุดหลอดเลือดดำไหลย้อนโดยใช้กาวทางการแพทย์ครับ สำหรับการดูแลตนเองเพื่อป้องกันเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากครับเพราะอย่างที่กล่าวไปว่าโรคนี้เป็นโรคของความเสื่อมสภาพที่เป็นตามวัยและก็เป็นโรคของตัวลิ้นหลอดเลือดดำภายในที่มีการเสื่อมความสามารถในการปิดกั้นเลือดเพราะฉะนั้นการป้องกันเนี่ยอาจจะไม่มีวิธีการป้องกันที่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นโรคของความเสื่อมเป็นตามอายุครับแต่ก็แนะนำว่าพยายามหมั่นสังเกตขาของตัวเราเองนะครับถ้าเกิดว่าสังเกตเห็นว่าหลอดเลือดขอดปูดนูนเกิดขึ้นมาตรงไหนนะครับก็พยายามมาพบแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพื่อรับการรักษาอย่างถูกต้องเหมาะสมต่อไปครับ สำหรับผู้ป่วยที่มีเส้นเลือดขอดที่ขานะครับก็อย่าได้นิ่งนอนใจนะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการปวดบวมตึงน่องหรือว่ามีปัญหาทำให้ใช้ชีวิตได้ไม่เหมือนปกติหรือทำงานได้ไม่เต็มที่เนี่ยก็แนะนำให้มาตรวจพบแพทย์เพื่อประเมินนะครับเพื่อรับการรักษาไม่ว่าจะเป็นการใช้ยาการใส่ถุงน่องหรือการผ่าตัดอย่างเหมาะสมต่อไปก็สามารถมาติดต่อกับทาง HDcare เพื่อรับคำปรึกษาจากแพทย์ได้เลยนะครับ